สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ0.3 Path of Exile 2 ครับ patch ใหม่วิธีการเก็บแต้ม boss ใน Atlas ใหม่ก็มาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีการเก็บแต้ม boss Atlas นะครับให้ครบ 10 แต้ม ตอนนี้ผมมี 8 หวังว่าท้ายคลิปผมจะมี 10 นะครับ อย่างแรกนะครับแต้ม boss เนี่ย ผูกพันกับ map ที่มี 6 mod นะครับเราจะใช้ map ประเภทเดียวเท่านั้นในการลงก็คือ map tier 15 และ 16 นะครับ map tier สูงที่สุดในเกมทั้ง 2 อันนั่นเอง หมายความว่าถ้าคุณมี map tier 13 14 ลงไปนะครับ คุณจะไม่สามารถเก็บแต้มได้แม้แต่แต้มเดียว หลังจากนั้นนะครับจริงๆเราสามารถกดอ่านได้แต่ผมบอกให้เลยแล้วกันนะครับเราจะต้องทำ map ของเราให้มี 6 mod วิธีการเช็คจำนวน mod ของ map นะครับก็คือการกด alternate นะครับแล้วก็ดูที่ด้านขวาของ map นะครับมีจำนวนคำว่า T1 นะครับหรือตัวอักษร T1 กี่อันนั่นเท่ากับจำนวน mod นะครับเพราะฉะนั้น map ทั่วไปเนี่ยก็จะมี map สูงmod สูงสุดได้ 6 mod แบบนี้นะครับถือว่ามี 5 นะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ลงเนี่ยเราต้องใช้ 6 นะครับทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าเป็นการเตรียม map อย่างไรนะครับ เราก็มาดูกันเลยครับว่าแต่ละแต้ม นะแต่ละแต้มนะครับใช้เงื่อนไขแบบไหนบ้าง แต้มแรกครับ map tier 15 ขึ้นไปนะครับ และ ต้องมี 6 mod นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหา map ที่มีสัญลักษณ์ boss แบบนี้ boss ธรรมดานะครับใช้ map tier 15นะครับที่มีจำนวน mod 6 mod ลงก็จะได้ 2 แต้มแรก ต่อมาครับ map tier 16 ขึ้นไปนะครับที่มี 6 mod นะครับทำไมผมถึงบอกว่าขึ้นไป map tier 16 มันสูงสุดแล้วไม่ใช่หรอ ในเกมนี้มีบางครั้งนะครับที่ map mod เนี่ยบวกเลเวลของ map หรือ waystone ด้วย เพราะฉะนั้น นะครับมันก็จะทำให้เลเวลสูงขึ้นนะนั่นก็หมายความว่าโดยพื้นฐานคุณจะใช้ map tier 16 ที่มี 6 mod ลงนะครับเพื่อแต้มที่ 3 4 ทีนี้เนี่ยวิธีการเตรียม map tier 16 นะครับที่มี 6 mod เนี่ยคุณจะต้องมี map tier 15 ที่มี 6 mod แล้ววาวลุ้นให้ออก tier 16 นะครับแน่นอนไม่ได้ออกทุกครั้งนะครับแต่ถ้าคุณใช้ map tier 15 ที่มี mod ไม่ถึง 6 เนี่ยต่อให้วาวติดนะครับ มันก็จะนะมีจำนวน mod ไม่เท่ากับ 6 เพราะว่ามันจะมีจำนวน mod เท่ากับก่อนกดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเตรียม map tier 16 6 mod คุณก็ได้แต้มที่ 3 4 นะครับแต้มที่ 5 6 นะครับให้สู้กับ boss Anomaly map tier 15 ขึ้นไป 6 mod เหมือนเดิม 15 6 mod นะครับ Anomaly คืออะไร Anomaly คือ boss พิเศษที่นะครับก่อนเข้าไปสู้จะต้องปลดผนึกจาก boss ข้างๆก่อนนะครับสัญลักษณ์จะเป็นเขียนว่า Deadly Map Boss นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเราก็จะได้แต้ม 5 6 เรียบร้อยแล้วแต้ม 7 8 นะครับก็จะเป็น Citadel Map Tier 15 ขึ้นไป 6 mod นะที่เรากำลังจะสู้นั่นเองนะครับ Citadel ก็จะหน้าตาแบบนี้นะมี Iron Citadel Copper Citadel แล้วก็ Bronze Citadel นะครับอันต่อมาครับผม อันสุดท้ายเลยนะครับก็คือ Pinnacle of Flame นะครับ Pinnacle of Flame ก็คือ Arbiter of Ash นั่นเอง สามารถกดไปที่เครื่องหมายบ้านนะครับ แล้วใกล้ๆบ้านก็จะมีหอคอยสีแดงใหญ่ๆอันนี้ เรียกว่า Burning Monolith นะครับ เข้าไปสู้ ถ้าชนะบอสเราก็จะได้นะครับแต้มอีก 2 แต้มสุดท้ายมานั่นเอง ทีนี้ถ้าเรายังไม่มีวัตถุดิบในการลง เราสามารถกดแลกได้จาก Fragment นะครับCrisis Fragment ต่างๆนะครับทั้ง 3 สีข้างบนนะฮะก็จะเป็นตัวที่ใช้สู้กับ Arbiter of Ash เพื่อให้ได้แต้ม 2 แต้มนะครับใน Atlas Boss ทีนี้หลายอย่างที่คนเจอปัญหาก็คือ map 6 mod นะครับไม่ว่าจะเป็นกับ Anomaly Boss หรือว่า Citadel Boss เนี่ยมันค่อนข้างยาก วิธีการก็คือคุณสามารถ refund แต้ม Atlas นะครับเอาแต้ม node รองพวกนี้ออกให้หมดนะครับก่อนจะสู้เพื่อให้บอสมันง่ายขึ้นได้นะครับลำดับของ quest ไม่มีผล หมายความว่าคุณอยากเก็บ 2 แต้มแรกด้วยการฆ่า Arbiter of Ash แบบที่ผมทำก็ได้นะครับหรือจะทำไล่ไป 15 16 Anomaly Citadel แล้วก็ Boss Arbiter of Ash ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจให้ดูนะครับ ด้วยการที่อันสุดท้ายเนี่ยผมเลือกที่จะลงเป็นCitadel นะครับ ระวังนะครับ เพราะ map 6 mod เนี่ยมันจะทำให้คุณมีแค่ portal เดียวนะครับสำหรับ tier 15 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราพลาดตายไม่ได้เนาะ
You cannot stop us. We will take the power that we deserve.
Go on then. Come and get it.
มาถึงก็เข้า phase เลยกวก
Tooth and claw. Tortured under the moon. The pack suffered but endured. And howled now in tune. No tales were told. None new, none old. And the endless hunger grew ever stronger. Killing frost. Requiem.
หวังว่าเราจะได้สมุดนะครับ เราทำได้แหละ เพราะว่าเราทำเงื่อนไขครบนะครับ และนั่นก็เป็นวิธีเก็บแต้ม Atlas Boss นะครับ ประจำ 0.3 Path of Exile 2 มีคลิปอะไรที่เกี่ยวกับคอนเทนต์ในเกมนะครับ ที่อยากแนะนำให้ทำก็แนะนำกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้ทำเป็นอันดับต่อๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ